รายการปัญหามะหมาวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการออกกำลังกายค่ะ ถ้าในคนเนี่ยเราก็มีกีฬาหลากหลายชนิดให้เล่นใช่ไหมคะ แต่ในสุนัขล่ะ เรามีการออกกำลังกายอะไรให้เขาได้บ้าง เดี๋ยววันนี้หมอมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ พี่หมอทิพย์ Dog Fit Firm ค่ะ ถ้าเกิดพูดถึงการออกกำลังกายในคนนะคะเราก็จะคิดถึงกีฬาหลากหลายชนิดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากพาน้องหมาสักตัวหนึ่งเนี่ยมาออกกำลังกายเนี่ย เราจะสามารถทำวิธีไหนได้บ้างนะคะสำหรับการออกกำลังกายที่หมอเอามาฝากนะคะ วันนี้หมอเอามาฝากทั้งหมด 7 อย่างเลยนะคะ อย่างแรกคือการเดินค่ะ แค่การเดินนะคะ เบาๆเดินออกกำลังกายจ็อกกิ้งทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ ก็ถือเป็นการออกกำลังกายที่ดีแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งให้ได้ประมาณสัก 15-20 นาทีนะคะ ก็เป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อได้อย่างเหมาะสมแล้วล่ะค่ะ อย่างที่2นะคะก็คือการฝึกขึ้นลงบันไดค่ะ
Okay.
หรือจะเป็นทางลาดชันก็ได้นะคะ การขึ้นบันไดเนี่ยเป็นการฝึกกล้ามเนื้อส่วนขานะคะ โดยเฉพาะกลุ่มของ hamstring นะคะ ก็คือกล้ามเนื้อกลุ่มขาด้านหลัง แล้วก็กลุ่มกล้ามเนื้อของก้นนะคะ แล้วก็การลงบันไดเนี่ยมันจะเป็นการออกกำลังกายของกล้ามเนื้อนะคะ แบบที่เราเรียกว่า eccentric contraction นะคะ ก็คือเป็นการออกกำลังกายเนี่ยเพื่อให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ เป็นการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ ต่อมาอย่างที่3นะคะก็คือการเล่นขว้างลูกบอลกันค่ะ การขว้างลูกบอลเนี่ยไม่ใช่เป็นการเล่นเพื่อความสนุกสนานอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าเราลองปรับเปลี่ยนนะคะ เป็นขว้างลูกบอลนะคะขึ้นที่สูงแบบนี้นะคะ หรือว่าอาจจะขว้างลูกบอลลงน้ำแล้วสุนัขต้องกระโจนลงน้ำไปหยิบขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นการทำให้สุนัขเนี่ยเขาได้ใช้กล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ได้มีการทำงานของระบบกระดูก แล้วก็ข้อต่อได้อย่างมากขึ้นด้วยค่ะ ต่อมาอย่างที่4นะคะ คือการเล่นชักเขย่อค่ะ ก็เราจะเห็นของเล่นมากมายนะคะ
Okay.
ที่เป็นลักษณะเป็นเชือกหนาๆนะคะ ก็สามารถเล่นชักเขย่อกับสุนัขนะคะ โดยให้สุนัขเนี่ยพยายามดึงเชือกนะคะ การเล่นแบบนี้นะคะ จะเป็นการทำให้สุนัขเนี่ยใช้กล้ามเนื้อขาหลังมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องใช้แรงนะคะ ในการดึงถึงของนะคะ แล้วก็ยังทำให้กล้ามเนื้อส่วนหลังนะคะ ส่วนสันหลังทั้งหมด แล้วก็ส่วนก้นเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นด้วยค่ะ ต่อมานะคะอย่างที่5นะคะ ก็คือการวิ่งบนลู่วิ่งหรือที่เราเรียกว่า treadmill นั่นเองค่ะ treadmill นะคะก็สามารถใช้เป็น treadmill ของคนได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องใส่สายรัดอกนะคะ
Okay.
แล้วก็เจ้าของต้องอยู่ดูแลตลอดไม่ให้คลาดสายตานะคะ วิธีการก็คือพอใส่สายรัดอกเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะเริ่มด้วยการเอาขนมนะคะ ไปวางไว้บน treadmill นะคะ บนลานวิ่งนะคะ เพื่อทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายนะคะ รู้สึกสนุกที่จะได้ออกกำลังกายนะคะ พอเสร็จแล้วก็เริ่มปรับนะคะ ให้เป็นเดินการเดินเบาๆนะคะ เขาก็จะสามารถเดินได้ค่ะ สำหรับการออกกำลังกายอย่างที่ 6 นะคะ ก็คือการว่ายน้ำนั่นเองค่ะ การว่ายน้ำนะคะเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะคะสำหรับใครที่อยากพาน้องหมาออกกำลังกายแบบไม่อยากให้มีแรงกระทำที่ข้อต่อนะคะ หรือที่เขาเรียกว่า low impact exercise ค่ะสำหรับน้องหมาแก่นะคะ น้องหมาอ้วนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นน้องหมาที่อายุมากแล้ว แล้วก็การเดินเริ่มเซเซแล้วเนี่ยหมอก็แนะนำวิธีการว่ายน้ำนะคะ เป็นการออกกำลังกายที่ดีมากเลยค่ะ อย่างที่ 7 นะคะก็คือการเล่น agility ค่ะ การ agility นะคะก็คือการเหมือนกับกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางนะคะ หรือว่า jumping นะคะ การลอดอุโมงค์นะคะ ก็ถือเป็นกีฬาที่สุดฮิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือว่าตอนนี้ที่เมืองไทยนะคะ ก็มี dog park หลาย ๆ ที่เนี่ยก็เริ่มมีการนำ agility มาให้น้องหมาเล่นแล้วนะคะ การออกกำลังกายน้องหมาไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมคะ ใครที่ลองพาน้องหมาไปออกกำลังกายแล้วเนี่ยได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้หมอฟังกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ